สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปอยู่เกมแรนออนไลน์กับเซิร์ฟ Glory episode ที่ 9 นะครับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดนะฮะของยานพาหนะต่างๆนะครับ เราจะมาดูว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ ในเซิร์ฟเวอร์ Glory นะครับมียานพาหนะแบบไหนให้คนที่เข้ามาเล่นนะครับมีให้ได้เลือกใช้กันบ้างครับในวันนี้ครับซึ่งยานพาหนะครับง่ายๆครับถ้าเราอยากได้ยานพาหนะ เราก็จะต้องไปที่นี่ครับในหน้าเว็บช็อปได้เลยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมชิ้นแรกนะครับยานพาหนะชิ้นแรกก็จะเป็น กล่องบอร์ดใบไม้นั่นเองครับซึ่งจะอยู่ในราคา 59 point นะครับ ซึ่งลักษณะของยานพาหนะที่ชื่อว่าบอร์ดใบไม้แบบถาวรนะครับจะมีลักษณะแบบนี้หลังจากที่เราได้กดขึ้นยานพาหนะแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบของ ยานพาหนะตัวนี้กันบ้างครับบอร์ดใบไม้แบบถาวรนะครับนี่ลักษณะโดยรอบนะท่านผู้ชมครับ จะเป็นแบบนี้ทั้ง มุมมองทั้ง 360 องศาเลยครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับชื่อว่ากล่องมอไซทรอนแบบถาวรครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ครับสามารถซื้อได้ใน item shop เช่นกันเลยครับ ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ 59 point ครับ ในการที่จะสามารถซื้อยานพาหนะนี้มาใช้นะครับ ซึ่งหน้าตาของมอไซทรอนแบบถาวรนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวดู บริเวณโดยรอบครับ ของ ไอเทมชิ้นนี้ครับจะเป็นมอไซทรอนนั่นเองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะชื่อว่ากล่องเมฆแบบถาวรนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ก็ เป็นยานพาหนะเช่นกันเลยครับเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่ให้กับผู้เล่นนะครับสามารถซื้อได้ใน item shop ครับราคาอยู่ที่ 59 point ต่อชิ้นนะครับซึ่ง หลังจากที่เราซื้อกล่องมาแล้วเนี่ย กล่องยานพาหนะสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ หลังจากที่เราไปดูราคาแล้วเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะภายนอกครับของไอเทมชิ้นนี้ครับ ที่ชื่อว่ายานพาหนะชื่อว่าเมฆครับแบบถาวรนะครับ นี่มุมมองแบบ โดยรอบของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้านข้างทุกมุมมองครับตรงนี้ครับ จะเป็นเมฆนะครับ สีขาว ออกสีฟ้านิดหน่อยนะครับตรงนี้ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นกล่องบอร์ดเมฆสีรุ้งแบบถาวรนะครับซึ่ง ไอเทมยานพาหนะชิ้นนี้ครับก็สามารถ ไปซื้อได้ใน item shop เช่นกันนะครับราคาที่ 59 point ต่อชิ้นนะครับกล่องสามารถแลกเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งลักษณะของเมฆสีรุ้งนะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูโดยรอบของไอเทมชิ้นนี้ครับว่า มีลักษณะอย่างไรบ้างครับก็ จะมีความแตกต่างจากเมฆแบบธรรมดาก็คือจะมีสีรุ้ง อยู่ทางด้านหลังโผล่ขึ้นมาครับ ซึ่งแตกต่างจากเมฆแบบธรรมดา แค่อย่างเดียวครับก็คือจะมีสายรุ้งออกมาด้านหลังนะครับตรงนี้ คือมุมมองโดยรอบของไอเทมชิ้นนี้นะครับเมฆสีรุ้งนะครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นกล่องบอร์ดพีนัทแบบถาวรครับเป็นอีกหนึ่งยานพาหนะนะครับที่เราสามารถซื้อได้ใน item shop นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของไอเทมชิ้นนี้ครับกล่องบอร์ดพีนัทถาวรนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ที่ชื่อว่า บอร์ดพีนัทถาวรครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบของไอเทมชิ้นนี้ครับ มุมมองทั้งหมดตรงนี้ของไอเทมชิ้นนี้โดยรอบนะครับว่า มีลักษณะเป็นแบบไหนครับตรงนี้ครับ จะเป็นคล้ายๆกับถั่วนะครับ เป็นยานพาหนะที่เป็นในลักษณะคล้ายๆถั่วครับก็คือพีนัทนั่นแหละก็คือเป็น ถั่วนั่นเองเลยครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับที่ชื่อว่ากล่องบอร์ดคีย์บอร์ดแบบถาวรนั่นเองครับเป็นหนึ่งยานพาหนะครับที่ เราสามารถ ไปซื้อได้มาใช้นะครับใน item shop ครับราคาอยู่ที่ 59 point ต่อชิ้นนะครับยานพาหนะชิ้นนี้ครับ ชื่อว่าบอร์ดคีย์บอร์ดแบบถาวรครับ ซึ่งลักษณะของไอเทมชิ้นนี้นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ครับสำหรับยานพาหนะที่ชื่อว่าบอร์ดแบบคีย์บอร์ดครับแบบถาวรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโดยรอบครับของไอเทมชิ้นนี้ครับ มันจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับคีย์บอร์ดนะครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับชื่อว่ามอไซค์โจ๊กเกอร์แบบถาวรนะครับไอเทมชิ้นนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งยานพาหนะแหละครับที่ ผู้ที่เข้ามาเล่นนะสามารถเข้ามาเลือกใช้กันได้นะครับไอเทมชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 59 point ต่อชิ้นนะครับ กล่องที่เราซื้อมาสามารถ นำมาแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นท่านอื่นได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้มอไซค์โจ๊กเกอร์ถาวรนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของไอเทมชิ้นนี้ครับบริเวณโดยรอบมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะของไอเทมมอไซค์โจ๊กเกอร์แบบถาวรนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ บริเวณโดยรอบนะครับก็จะเป็น มอไซค์สีม่วงครับคาดตัดกับสีเหลืองนะครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Golden Keyboard แบบถาวรครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ครับก็จะเป็นยานพาหนะอีกหนึ่งยานพาหนะครับ ที่ ผู้เล่นสามารถเข้าไปเลือกใช้กันได้นะครับราคาอยู่ที่ 59 point ต่อชิ้นนะครับ กล่องที่ซื้อมาสามารถนำไปแลกเปลี่ยนได้ครับเดี๋ยวเรามาดูครับลักษณะของไอเทมที่ชื่อว่า Golden Keyboard แบบถาวรครับว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งลักษณะของไอเทมชิ้นนี้ครับ Golden Keyboard ครับก็จะมีลักษณะโดยรอบเป็นแบบนี้ครับจะเป็น ลักษณะของยานพาหนะครับ คล้ายๆกับคีย์บอร์ดสีเหลืองฮะ ซึ่งแตกต่างจากแบบคีย์บอร์ดธรรมดาครับซึ่งเป็นสีเขียวแต่ว่าถ้าเป็น Golden Keyboard ก็จะออกเป็นสีเหลืองออกไปทางสีทองนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะชื่อว่ารถ Ferrari แบบถาวรนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งยานพาหนะแหละครับที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่มียานพาหนะใช้เลยครับหรือว่ายังไม่มียานพาหนะเอาไว้ใช้เคลื่อนที่ไป map อื่นหรือว่าพื้นที่อื่นนะครับก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่สามารถ นำมาเลือกใช้ได้นะครับสำหรับยานพาหนะชิ้นนี้ครับ ซึ่งราคาของไอเทมชิ้นนี้นะครับรถ Ferrari แบบถาวรนะครับราคาต่อชิ้นอยู่ที่ 59 point ครับซึ่งกล่องที่ เราซื้อมานะครับเราสามารถ เอาไปแลกกับเพื่อนท่านอื่นได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับรถ Ferrari แบบถาวรครับซึ่งซื้อมาจะเป็นกล่องนะฮะสามารถเอามาเปิดแยกต่างหากได้นะฮะสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับลักษณะภายนอกของไอเทมชิ้นนี้ครับรถ Ferrari แบบถาวรว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรครับ นี่ก็ลักษณะของไอเทมที่ชื่อว่ารถ Ferrari แบบถาวรนะครับ จะเป็น ลักษณะรถหรือว่ายานพาหนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับโดยรอบนะครับ จะเป็นรถสีเทานะครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับชื่อว่ารถโฟล์กเต่าแบบถาวรนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยานพาหนะแหละครับที่ ผู้ที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยสามารถเข้ามาซื้อเอาไปใช้งานในการที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราเวลาไปที่ map อื่นนะครับ ซึ่งราคาของไอเทมชิ้นนี้นะครับรถโฟล์กเต่าแบบถาวรนะครับราคาต่อชิ้นอยู่ที่59 point ครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ซื้อมานะครับก็จะเป็นกล่องนะครับ แยกมาต่างหากสามารถมาแลกเปลี่ยนนะครับ ผู้เล่นท่านอื่นได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้รถโฟล์กเต่าแบบถาวรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับลักษณะภายนอกของไอเทมชิ้นนี้ครับรถโฟล์กเต่าถาวรนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งลักษณะของไอเทมที่ชื่อว่ารถโฟล์กเต่าแบบถาวรนะครับนี่เราพามาดูบริเวณโดยรอบของไอเทมชิ้นนี้ครับ จะเป็นรถสีขาวนะครับรถโฟล์กเต่าสีขาวแล้วก็หลังคาสีดำแล้วก็ ห้อยท้ายด้วยลูกโป่งหลากสีเลยครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับชื่อว่ามอไซค์ช็อกโกเค้กครับแบบถาวรครับเป็นอีกหนึ่งยานพาหนะนะครับ ที่ เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับราคาต่อชิ้นอยู่ที่59 point ครับ สามารถซื้อได้ในเว็บช็อปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะภายนอกครับของไอเทมชิ้นนี้ครับไอเทมที่ชื่อว่ามอไซค์ช็อกโกเค้กแบบถาวรครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรลักษณะของไอเทมชิ้นนี้ครับ ซึ่งลักษณะของไอเทมชิ้นนี้ครับก็จะมีเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบครับ จะมีลักษณะเป็น รถสามล้อครับ เป็น ขนมครับมอไซค์ขนมนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับ นี่เราพามาดูโดยรอบของไอเทมชิ้นนี้ครับรถช็อกโกเค้กแบบถาวรครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นซาเล้งพ่วงข้างแบบถาวรนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งยานพาหนะแหละครับที่ผู้เล่นสามารถ ซื้อมาแล้วก็นำมา ใช้ประโยชน์นะครับในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เวลาไปพื้นที่ต่างๆนะครับ ราคาของไอเทมชิ้นนี้นะครับ ซาเล้งแบบพ่วงข้างแบบถาวรนะครับราคาอยู่ที่59 point ต่อชิ้น ซึ่งเป็นกล่องที่เราสามารถ นำไปแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นท่านอื่นได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับซาเล้งพ่วงข้างแบบถาวรครับเดี๋ยวเรามาดูครับลักษณะภายนอกของไอเทมชิ้นนี้ครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ซาเล้งพ่วงข้างแบบถาวรครับ ซึ่งไอเทม ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับซาเล้งพ่วงข้างแบบถาวรนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะโดยรอบครับของไอเทมชิ้นนี้ครับ จะเป็นรถ3ล้อนะครับ พ่วงรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ มีสนิมขึ้นนิดหน่อยแล้วก็สีน้ำเงินครับ ออกสีน้ำเงินออกม่วงๆนิดหน่อยสำหรับไอเทมชิ้นนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของยานพาหนะต่างๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ในรูปแบบต่างๆนะครับจะมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งปัจจัยหลักในการที่นำมาใช้ก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับผู้เล่นนะครับ ในการที่จะไปพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมออนไลน์ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ